10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
เยอะแยะเลยอะอยากได้อะ
ที่เราใกล้กันไหมอ่ะ
เออนี่แม่เราซื้อโทรศัพท์ให้เราแล้วนะ สวยเปล่า
เออสวยดีนะ
ติวหนังสือกันบ่ ติวแล้ว
การ์ตูน
เอามาติวกันนะที่เดี๋ยวติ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 วสิ ตรงนี้ตรงนี้ไง ตรงหน้า
แอนแกอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์สิ อย่าลืมทำการบ้านหน้า24ด้วยนะ
เออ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 
อย่างลองไหม
อืม
แอนคาบชีวะส่งงานด้วยนะ เฮ้ยแกรายงานยังไม่ได้ทำเลยนะ การบ้านแกยังไม่ได้ส่ง โทรศัพท์อ่ะพอลงก็ได้นะ
โอ๊ยช่างฉันเถอะนะ
เรียนคะเอาวันนี้สรุปแล้วที่เราเรียนมาวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ เราเรียนไปเรื่องอะไรนักเรียนสรุปได้ไหมคะ อ้าว คะ โครงสร้างประโยคใช่ไหมคะที่มีประโยคต้องมีอะไรคะ subject มีอะไรอีกคะ มี verb แล้วมีอะไรอีกลูก object โอเค นี่รวมแล้วนะ ทีนี้เราจะมาดูว่าไอสิ่งที่เราสอนไปวันนี้ นักเรียนสามารถที่จะ create อะไรต่างๆ ได้ไหม เพราะฉะนั้นครูจะมอบหมาย assign งานให้นักเรียนนะคะว่า วันพรุ่งนี้เป็น pair work pair work คือกี่คนคะลูกคนเดียวหรือสองคนสองคนนะคะจับกลุ่ม take turn นะคะ ให้สมมุติสถานการณ์ให้พูดกันในสถานการณ์ต่างๆ เช่น นักเรียนอาจจะคิดสถานการณ์ที่อยู่ใน restaurant หรือว่าใน hotel หรือว่าใน the resort หรืออะไรก็แล้วแต่ wherever นะคะ ให้เป็นสองทางสั้นๆนะคะสถานการณ์สั้นๆ เสร็จแล้วให้มาสอบหรือว่าให้มาทดสอบว่าไอ้ที่สอนไปนั้นสามารถออกมาเป็นสถานการณ์ที่เราสร้างร่วมกันได้ไหมในวันพรุ่งนี้นะคะ อาจจะอยู่ในไหนคะโรงพยาบาล สถานีตำรวจนะคะ หรือ post office หรือ wherever you want โอเคไหมคะ โอเคนะคะเอานักเรียนปรึกษากันได้นะคะสำหรับวันนี้มีใครมีสงสัยอะไรไหมลูก เด็กหญิงสุจิตรา คุณแอนเป็นไงคะ สงสัยไหมคะ ไม่สงสัยนะคะโอเค see you tomorrow.
แอนเราจะทำเรื่องอะไรกันดีอ่ะ ต้องส่งพรุ่งนี้แล้วนะ
เธอทำอะไรก็แล้วแต่เธอเถอะ พอดีเย็นนี้เราไม่ว่างอ่ะเธอทำเองก็แล้วกันนะ
ได้ไงอ่ะ มันเป็นงานคู่นะ
ก็เราไม่ว่างอ่ะ ถ้าเธออยากได้คะแนนเธอก็ทำไปสิ เออดาวเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ เราฝากเธอฝากไว้ด้วยนะ
เอาเลย
ตากคนนั้นนะ ไม่ให้โป๊ก่อน เอาโทรศัพท์ให้เราหน่อยสิ โอ๊ยโทรศัพท์พังอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย ทำไมอะดาว ทำไมเธอไม่บอกฉัน เล่นโทรศัพท์มันผิดด้วยเหรอ
มันก็ไม่ผิดหรอกนะแอน ถ้าแกรู้จักแบ่งเวลา มีวินัย รู้หน้าที่ว่าไหนควรทำก่อน ควรทำหลัง เท่านี้ทั้งเรียนและเล่นแกก็จะมีความสุขแล้วนะ
ขอบใจเธอจริงๆนะ ที่ผ่านมาฉันไม่เคยสนใจเธอเลย ไม่เคยสนใจคนรอบข้าง มัวแต่เล่นโทรศัพท์ งานก็ไม่ทำ การบ้านก็ไม่ส่ง ฉันนี่แย่จริงๆ ต่อไปฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะ ขอบใจ ขอบใจนะ
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอ ฉันพร้อมยืนข้างเธอ ไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้ จะแสนนานแค่ไหน กี่ภพชาติหมื่นปี เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ ฉันพร้อมยืนเคียงเธอ ฉันพร้อมยืนข้างเธอ ไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้ จะแสนนานแค่ไหน กี่ภพชาติหมื่นปี เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ เพราะว่าเราไม่อาจอยู่ตามลำพังจึงมีเพื่อนเธออย่างฉัน จึงมีเพื่อนฉันอย่างเธอ
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอ ฉันพร้อมยืนข้างเธอ ไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้ จะแสนนานแค่ไหน กี่ภพชาติหมื่น เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อรักเธอ